เอ้ย สวัสดีพี่
ความรัก
ความ พี่ทำอะไรพี่
สวัสดีครับผม
พี่ทำงานอะไรนะ
ฮะ
พี่ทำอะไรครับ
อ๋อพี่เหรอพี่กำลังเฝ้าเวรอยู่ครับทำอะไรอ่ะ
คือพี่ครับผมขอคำปรึกษาจากพี่หน่อยได้ไหมครับคือตอนนี้ชีวิตผม
อ่าว่า
เดือดร้อนนะครับ
ว่า
คือแบบ คือผมไปมีอะไรกับเด็กอายุต่ำกว่า14อะครับแล้วทีนี้ทางพ่อแม่เขา
โอ้โหเขาจะยอม
เรียกว่าไงอะ เขาเรียกเงินนะครับ
เขาจะยอมเหรอ เรียกเงินเท่าไหร่
200,000ครับ
งั้นก็ต้องยอมอ่ะ ยอมติดคุกหรือว่าจะยอม เสียตังค์
ผมคงหาเงินไม่ทันนะครับแต่ผมก็พยายามหาพี่พอจะมีงานอะไรที่แบบได้เงินเร็วๆไหมอะพี่
งานฟาสต์ไทม์ไงขายพวกขายของในออนไลน์มันได้จริง
อ๋อ
มันได้วันหนึ่งมันก็ได้วันละพันอะ
คือ ตอนนี้
ก็พี่ทำอยู่เออพี่ก็ทำอยู่ทุกวันเนี่ยพี่ก็ ทำงานออนไลน์ได้ขายของมาด้วยนะ จริง
คือผมไม่มีต้นทุนนะพี่ผมจะไปทำแบบพี่ได้ยังไงอะ
มันพูดถึงว่ามีแค่5,000มันก็ลงทุนได้แล้ว5,000
คือตอนนี้
ขายพวกครีมพวกอะไรแบบนี้
คือผมต้องไปทำงานพวกแบบว่า เป็นพนักงานก่อนใช่ไหมครับเพื่อเก็บทุนใช่ไหมพี่ แล้วทีนี้คือผมติดคดีแบบว่า พยายามฆ่าครับ
อันนี้พูดเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย
ใช่พี่
พยายามฆ่าเลยเหรอ
คือผมก็เลยสมัครงานที่ไหนใครเขาก็ไม่เอาอะครับ
โอ้โห พี่ไม่น่าเชื่อว่าเองจะฆ่าคนเนี้ยหน้าตา
คือผมติดยาเลยครับตอนนี้ก็คือเพิ่งเลิกได้คือที่เลิกคือเพราะไม่มีเงินดูดนะครับ
อืม
คือ ตะกี้นี้ผมกำลังจะผูกคอตายเลยครับแต่คือผมลองมาคุยหาเพื่อนคุยในซ่าเผื่อจะได้คำปรึกษาดีๆเผื่อผมจะเปลี่ยนใจอะครับ
อ่าก็อย่างว่า คนเรามันต้องคิดให้มันกว้างๆถ้าคนเราคิดไม่กว้างเนี่ยมันก็ แค่นั้นแหละ อย่างคิด พูดถึงว่าในมุมมองเนี่ยมันต้องคิดให้กว้างๆคนเรา
คือ แม่ผมก็ป่วยครับเราเพิ่งเสียไปเมื่อ3 เดือนที่แล้วอะครับแล้วผมชีวิตตอนนี้ผมแย่มากคือพ่อก็ทิ้งผมไปตั้งแต่เด็กแล้วครับตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวอะครับ แล้วคือแบบ
อ๋อ
พี่เห็นอันนี้ไหมครับเนี่ย
นะครับ
น้ำเนี่ยครับน้ำแก้วสุดท้ายในชีวิตผมครับ
เออเออ เออ เดี๋ยวใครวะเนี่ยเดี๋ยวเราเช็คดูในมือถือ
คือ
ใครวะชื่อ ครับ
ผมไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้พี่
คน
พี่ฟังผมก่อนดิพี่ผมไม่ไหวแล้วผมอยู่ไม่ได้พี่
อะไรวะคนชื่อนนท์
พี่ผมอยู่ไม่ได้จริงพี่
เฮ้ยทำไม
พี่เขาฟังผมพี่สนใจผมผมไม่ไหวแล้วพี่
คนชื่อนนท์อะไรเนี่ย ข้อมูล อ๋อเขากำลังถ่ายทอดสดอยู่แล้วเนี่ย
ต่อไปเป็น character ที่2นะครับก็คือผมจะ ปล้นคนใน Azar ครับซึ่งมันอาจจะเป็นความคิดโง่ๆนะแต่ผมก็ไม่รู้จะแกล้งอะไรอ่ะคือดราม่าก็ส่วนใหญ่ก็ผมโอเวอร์ไปมั้งไม่เขาก็เลยรู้นะครับก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าแค่นี้แล้วกันกูทำได้แค่นี้แหละ สวัสดีครับ
โว้ยเล่นเกมซะ ดึกดื่นไม่นอน เฮ้ยเฮ้ยปั่นอย่าปั่นอย่าปั่นอย่าปั่น อย่าปั่น เข้า เฮ้ยอย่าปั่นอย่าปั่น โดนตัวไหนหมาพี่ใจเย็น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  อัดคลิปยังรู้นะอย่าอัด เฮ้ยเดี๋ยวอัดคลิปลงอยู่ไหลแล้ว ไหวเปล่า ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
ทำอะไรครับ
ทำงาน แล้วทำอะไรอ่ะเล่นเกมเหรอ
ก็ผมกำลังจะไปออกปล้นนะครับ
อืมแถวไหนอะบอกมาเดี๋ยวไปช่วย
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาที่แบบ จริงๆผมไม่อยากปล้นแล้วครับแต่ผมอยากแบบฉุดผู้หญิงไปข่มขืนมากกว่าครับแล้วก็รีดทรัพย์
อ๋อ
อะไร
พี่พูดไม่เพอเลย
หวัดดีผมยังเนี่ยคุณหวัดดีผมยังคุณเจอผมเนี่ย
ยูดายยูดาย
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน ไหนไหน เสียงผู้หญิงอะเอามาหวัดดีเดี๋ยวนี้เลย หวัดดีก่อนไหว้ไหว้ ไหว้ก่อน ไหว้นี่รอดรอดตายรู้ป่ะเนี่ย โอ้โธ
ไม่กลัวพี่ยิงผมเลย
หัวรอด
ยิงเลย
<laughs> กูปัญญาอ่อนอะ เอ้ยเอ้ยคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหล เธอ
เธอหยุดเลย ฉันยังไม่ได้ไปเอาฉันลงไปลงในเฟซ นิสัยเสีย
ฉันเห็นแค่ดวงตาเธอฉันก็จำเธอได้แล้ว เธอเรา
นิสัยไม่ดี
คิดถึงมากเลยไม่ได้เจอกันแล้วนะคุยกันหน่อยดิ
โอ้ยเฮียเอาฉันไปลงใน YouTube ทำไมนิสัยไม่ดีเลยฉันแจ้งความก็บุญได้ไหนแล้ว
YouTube อะไร แจ้งมาเลยครับมีเงินจ่ายครับ
ไม่ต้องมาหัวเราะกวนตีนประสาทเด็ก
มีเงินครับมีเงินครับแจ้งเลยครับ
ไม่ต้องพูดอะไรพอ
ที่รักขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุย <laughs> ทำไมเธอสวยๆอย่างนี้เธอมาอยู่ในแอป
เจออะไร
ทำไมเธอมา ทำตัวอย่างนี้อ่ะ ทำไมเธอไม่แบบไม่มาเป็นแฟนเราอ่ะเธอแบบเธอไปอยู่ไหนมาวะเรางงอ่ะ
โอ้ พอพอ ไม่อยากยุ่ง
นี่ถ้า เธอเจอเราเร็วกว่านี้ชีวิตเธอจะสบายกว่านี้จะดีขึ้นกว่านี้จะสวยขึ้นกว่านี้สิบสิบเท่า
ไม่ ถ่ายคลิปอยู่อะเนี่ย
ไม่ไม่เหงา
จริงอะ
อืมเหงาก็อยากหาเพื่อนคุย สนใจมาเป็นเพื่อนคุยไหมล่ะแต่ในอนาคตอาจจะเป็นแฟนนะ
พี่มีแฟนอยู่แล้วหนูดูพี่อยู่
ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย กิ้วกิ้ว น่าเสียดายอ่ะ มาเป็นเด็กปั้นพี่มา <laughs> มาเป็นเด็กปั้น
อ๋อ
มีแฟนยัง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 
ไม่บอก
เฮ้ยของวันนี้ต้องบอกกันหน่อย
เดาเดาเอง ไม่เลยเดาเอาเอง
อ่าน่าจะมีแล้ว
ไม่รู้เดาเองแล้วแต่พี่จะคิดเลย
สวยขนาดนี้ถ้าสวยขนาดนี้คิดว่าน่าจะเรื่องมากแล้วก็น่าจะเลือกเยอะ น่าจะยังไม่มี ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วถ้าสมมติเป็นคนอย่างพี่เนี่ยพี่ แบบว่าพอที่จะแบบว่ามีโอกาสไหม
ไม่อ่ะพี่กวนตีน
เฮ้ยตัวตนพี่มัน ไม่ใช่อย่างนั้น
จริงเหรอ
ลองคุยหลังไมค์ดีกว่าแล้วเราค่อยว่ากัน อืม
พี่มีแฟนแล้วหนูรู้
เลิกแล้วเลิกแล้ว
ไม่เชื่อ
เอาเป็นว่าถ้าน้องมีใจพี่พี่ยอมเลิกอะเอาไง
ไม่เอาอย่าทำอย่างนั้น
พี่ล้อเล่นพี่เลิกแล้วพี่เลิกแล้วจริงๆ พี่เลิกตั้งแต่แบบวิแรกที่พี่เห็นหน้าน้องพี่ก็ลืมแฟนพี่ไปเลยพี่คิดว่ามันตัดสินใจละ
พี่ อย่าทำอย่างนี้
ก่อนจากลาจุ๊บที
ไม่
ถ้าปักจุ๊บอะเร็วเร็ว
ไปละ
ครับขอบคุณครับ โอเคนะครับก็จบไปแล้วสำหรับเอซ่านะครับคลิปนี้อาจจะแบบว่า อาจจะไม่ใช่แนวเพราะว่าปกติจะมาจีบสาวซะส่วนใหญ่นะครับแต่ที่ผมไม่อยากทำเพราะว่าคือแบบมันมีแบบว่า ยังไงอะคือผมไม่อยากให้ผู้หญิงเสียหายนะเพราะผมเคยทำให้ผู้หญิงเสียหายไปหลายคนแล้วนะครับเช่นแบบว่าผมขอไปมีอะไรด้วยแล้วเขาก็ตอบตกลงอะไรเงี้ยมันดูเหมือนแบบ เหมือนเป็นการประจานนะครับผมก็เลยไม่เน้นจุดนั้นเท่าไหร่ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแอป Azar นะครับ ก็บอกไว้เลยว่าคลิปนี้มีช่วงที่ตัดออกนะต้องมีช่วงที่ตัดออกครับซึ่งมันก็อยากให้ทุกคนได้ดูแหละแต่มัน คือเข้าใจคำว่าผมไม่อยากให้ใครเสียหายไหม ก็ตามนั้นแหละ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแอป Azar นะครับเวลาคุณ แบบคิดสั้นอยากจะฆ่าตัวตายหรือว่ามีอะไรเศร้าๆลองมาหาเพื่อนคุยในนี้ดูนะครับอาจจะ แก้ความเหงาได้นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าผมล้อเลียนอะไรไปไม่ดีไปแบบว่าพ่อแม่ป่วยพ่อแม่ตายนะครับซึ่งคำพูดเนี้ยกับบางคนอาจจะเป็นจริงๆนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้มีเจตนาคือผมต้องการที่จะแสดงละครนะครับต้องขอโทษณที่ด้วยส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องชีวิตก็สู้ๆนะครับอย่าถอยนะครับสู้ต่อไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเอซ่านะครับ ลิงก์โหลดด้านล่างเป็นแอปหาเพื่อน จะหาอะไรก็ได้หาได้หมดนะครับ แต่ก็เน้นหาเพื่อนนะ ก็ใช้กันอย่างระมัดระวังนะครับ เน้นความสนุกและความบันเทิงนะครับ ก็ถ้าอยากเล่น Azar แอปคุยผ่านหน้าผ่านตากันก็ลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับ ก็ต้องขออภัยที่พูดขัดๆเพราะว่ามันดึกแล้วแล้วก็สมองเริ่มไม่ทำงานแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน หวังว่า จะมีแก้มือนะ คลิปนี้ก็คงไม่เน้นจีบ แต่ถ้าคลิปนี้ คนกดไลค์เยอะเนี่ย ก็อาจจะกลับมาจีบสาวนะ ก็อยู่ที่ผลตอบรับอะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย